หลังมอราชมงคลเชียงราย โอ้ หน้าฝนหญ้านัก น้ำนักขนาด โครงการอนุรักษ์ฟื้นฟูหนองผา บรรยากาศดีเจ้า บรรยากาศยามเย็นแถวบ้านเราเอง หลังมอเทคโนพานเจ้า อากาศดีเจ้า นักศึกษากำลังนั่งชมวิวกั๋นตี้ศาลานะ ศาลาสามเหลี่ยม อู้ ลมแรงมากเลยเจ้า ตะกี้ฝนก็ตกมานะเจ้านี่ ฝนตกมาตี้อำเภอพานนี่นะ เชียงราย ฝนตกมาสักแป๊บหนึ่ง
ยิ้มเลย
โอ้ เย็นดีจังเลย ชมวิวหลังมอบ้านเรา ลมแรงมากเลย ฝนจะตกอีกแล้วจ้า ที่นี่คือหนองผาจ้า อยู่หลังมหาวิทยาลัยราชมงคลเชียงราย บรรยากาศดีมากเลยค่ะ เย็นสดชื่น ที่นี่น้ำไม่ท่วมจ้า